ช่างต้นทาทาชลบุรี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรี นี่ รับเข้าหนึ่งเคสทาทา CNG เบื้องต้นลูกค้าแจ้งอาการรถมีความร้อนขึ้นนะฮะความร้อนขึ้น น้ำ น้ำหายไปประมาณ ลิตรหนึ่งเพราะเมื่อเมื่อกี้นี้เติมไปแล้ว ความร้อนขึ้น แต่ตอนนี้หายแล้ว ลูกค้าแจ้งว่าประมาณนี้นะฮะ ก็ดูมาสตาร์ทเครื่องดู ก๊าซตกเกนะ ก๊าซจะหมดละจะถึงปั๊มอ่ะ ต้องวิ่งเติมก๊าซอีก ความร้อนเราจะเช็คมันต้องใช้รถอะวิ่ง test เรื่องระบบความร้อนด้วยก๊าซก็จะหมดนะ อืม โอเค อ่า หม้อน้ำมันแปลกๆนะมันจะมีคราบน้ำมันออกมาด้วยนะดูเห็นไหมมันไข อ่าเหมือนฝามันโก่งครับ แต่ลูกค้าบอกเคยทำเครื่องมาแล้วนะ ไม่รู้ยังไง เดี๋ยวทดสอบวิ่ง test นะอันนี้ก็จะวิ่งมาเติมก๊าซ ก๊าซหมดนะแล้วก็จับเลขกิโลไว้นะตอนนี้วิ่งมาสามกิโลอะเราจะลองวิ่ง test ดูว่าความร้อน ที่ว่าความร้อนขึ้นมันจะขึ้นตอนไหนแบบไหนนะครับ เติมก๊าซนะ น่าจะอยู่ประมาณกับห้าร้อยบาทละ อ่าห้าร้อยบาท จากที่ลอง test วิ่งประมาณยี่สิบกิโลนะฮะ ก็ความร้อนจะอยู่ประมาณนี้ ครึ่งหนึ่งเกินครึ่งก็เกินมานิดนึงแต่เวลาสตาร์ทเครื่องตอน ตอนแรกเครื่องจะมีสะดุด สั่นนะแปลกๆสักพักหนึ่งถึงนิ่งนะ อ่า เดี๋ยว เปิดฝาเช็ค ฝาโก่งนะเช็คร้าวดีกว่า แล้วก็ล้างระบบหม้อน้ำใหม่ เปิดฝา ขึ้นมาดูเรียบร้อยนะก็คือน้ำเข้าลูกสูบนะสูบหนึ่งกับสูบสี่นะสูบหนึ่งกับสูบสี่ อ่า มาดูฝากัน ฝาสูบผุนะเนี่ย ดู อ่าน้ำเข้าเวลาสตาร์ทเครื่องมันจะสำลักแปลกๆนะก็คือฝาผุ แล้วก็นะสูบสี่ ชัดๆเลยเนี่ย สูบหนึ่งกับสูบสี่นะ แล้วก็เดี๋ยวปาดฝาเจียบ่าเจียวาล์วใหม่ เอาฝาเช็คดูนะว่าจะเปลี่ยนอะไรบ้างนะเดี๋ยวให้ลงกลึง test อัดน้ำดูใหม่ ได้ฝาสูบมาเรียบร้อยนะก็คือที่จะเปลี่ยนก็มีปะเก็นฝาสูบนะสายพานไทมิ่งลูกรอกตัวตั้งตัวตามปั๊มน้ำ ปะเก็นไอดีอ่าฝาสูบนะที่ผุนะก็เราจะไป เชื่อม ทองเหลืองแล้วก็ปาดหน้าปรับใหม่เปลี่ยนซีลหลอดวาล์วสิบหกตัวนะแล้วก็วาล์วเป็นบางตัว ประกอบฝาเรียบร้อยนะมาเปลี่ยนสายพงสายพานไทมิ่งมาติดเครื่องดู อ่าฝาโอเคแล้วนะ โอเค เครื่องติดง่ายเดินนิ่งเดี๋ยวเราไปลองวิ่ง test กันดูเบื้องต้นนะฮะฝาผุแล้วก็เสื้อมีผุนิดๆนะเสื้อตรงด้านหน้าที่จะประกบกับฝา อ่าก็พอใช้นะ ประมาณนี้ลองวิ่งดูนะ ทดสอบวิ่ง test นะ อันนี้วิ่งมาประมาณสี่สิบ สี่สิบกิโลเลยนะ ความร้อนก็ คงที่นะอยู่ประมาณครึ่งหนึ่ง อ่า เครื่องสตาร์ทติดง่ายวิ่งปกติกำลังดีนะ หลังจากทดสอบวิ่งแล้วนะก็ประมาณเมื่อวานก็ประมาณ ห้าสิบโล แล้วก็จอดทิ้งไว้ข้ามคืนเรามาเปิดฝาหม้อน้ำดูนะเพราะว่าตอนแรกเปิดฝาหม้อน้ำมันมีอากาศ ดูนะ อ่า ไม่มีอากาศนะฮะ อ่า อันนี้ไขก็คือมาจากของเดิมที่มี อ่า ของเก่าพูดง่ายๆเลยมันอยู่ในหม้อน้ำนะเอาไม่ออกไขมันนะ มาติดเครื่องดูตอนเช้านะว่าติดง่ายไหม เอ น้ำนิ่งๆเลยนะน้ำนิ่งๆ ไม่มีไอนะครับ แล้วก็ ที่ดังคือสายพานแอร์ เนื่องจากอันนี้แปลงมา สายพานนะดังก็คือสายพานแอร์แปลงมานะไม่ใช่ของมันนะครับ คอมแอร์ด้วย หน้า ไม่ใช่ หก ที เค นะครับ อ่า นี่อากาศไม่มีนะ ทดสอบการทำงานของพัดลมมา อ่าความร้อนอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งนะแล้วก็พัดลมทำงานอันนี้เพิ่งจะทำงานนะก็คือ เออ อยู่ประมาณนี้นะฮะเกินครึ่งนิดๆอ่า ก็พัดลมจะทำงานรอบต่ำนะประมาณหนึ่งนาที อ่า หนึ่งนาที ดูนะ ไม่สามสิบวิก็หนึ่งนาทีนะถ้าเป็นดีเซลประมาณสามสิบวินาทีนะแต่ถ้าเป็นตัว ซี เอ็น จี น่าจะประมาณหนึ่งนาทีแล้วก็พัดลมจะดับนะ อ่าจะดับรอบต่ำ การทำงานของพัดลมนะแทบจะไม่รู้สึกนะ อ่า อันนี้ไม่ถึงนาทีนะถือว่าพัดระบายความร้อนได้ดีคือทำงานปกตินะ สำหรับเคสนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะอันนี้ลูกค้าเป็นรถทาทา ซี เอ็น จี นะ เบื้องต้นลูกค้าแจ้งอาการรถมีอาการน้ำดันนะเครื่องความร้อนขึ้นเครื่องเครื่องฮีทนั่นเอง อ่าจากที่ตรวจเช็คก็คือพบว่าฝาสูบผุนะฝาสูบร้าวคือผุ อ่าสนิมกินอะไรประมาณนี้นะฝาสูบก่อนแล้วก็เอาไปทำฝานะ เชื่อมแล้วก็ปาดฝาใหม่ อ่าเปลี่ยนวาล์ว ไอ ดี สี่ ไอเสียสองซีลหลอดวาล์วนะเจียบาเจียวาล์วใหม่ปรับแต่งฝาใหม่พร้อมกับเปลี่ยนชุดสายพาน timing นะชุดสายพาน timing ทั้งชุด อ่า อันนี้ก็จบสวยๆนะ เตรียมตัวส่งกลับบ้านได้นะ สำหรับ ท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สองนะ
เรื่องรถทาทา นึกถึงช่างต้น ทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ